ที่ผ่านมาทั้งหมดอยากให้พูดถึง Ranger Earth สั้นๆ
ถ้าเราปวดหลังแล้ว เราก็ปวดหลังได้อีก
เออ
เขาบอกว่าเอาชิลๆต้องจริงจัง
เออ
แต่สุดท้ายแล้วอะเราก็จริงจังไปทุกเกม แต่ก็สุดท้ายแล้วก็ผ่านมาด้วยดี
แล้วถ้าพูดถึงคนอื่นๆใน Ranger มีใครไหมที่รู้สึกว่าก่อนและหลังเข้ามาทำ Ranger รู้สึกว้าวเซอร์ไพรส์
ใครเดียเฟิร์สเฟิร์สละกัน
เออ
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นสาย support
เออ
แต่พอเขาเล่นเกมเขาแบบจริงจังมาก
เออ
เขาแบบมีกระบวนทางความคิดที่เหนือระดับ <laughs> ที่เหนือระดับเพราะว่าเขามีการวางแผนมีขั้นมีตอน
เหนือเกินเหนือเกิน เออ แล้วมีเรื่องไหนไหมที่สองปีที่ผ่านมารู้สึกว่าได้ทำแล้วมันทะลุขีดจำกัดของตัวเอง
โอ้พิธีกรนั่นแหละ เพราะปกติอะก่อนที่จะเข้า Ranger เอิร์ธเป็นคนพูดน้อยมาก จนแบบพี่ๆทีมงานเหมือนแบบว่าเอิร์ธพูดพูดหน่อยลูก แต่พอแบบมาอยู่กับ Ranger ที่เขาพูดเก่งที่เขาเป็นพิธีกรอยู่แล้ว หรือว่าเราต้องใช้ energy แบบ skill พิธีกรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแบบไปศึกษาเพิ่มเติมไปอ่านหนังสือ แล้วก็ไปดูไปดูแบบผลงานรุ่นก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเขาพูดยังไงเหมือน up skill ตัวเองเพิ่มขึ้น
แล้วถ้า Ranger เป็นขบวนการ Ranger เออคิดว่าตัวเองเป็นสีอะไรเพราะอะไร
เป็นสีอะไรเพราะอะไรสีเขียวละกันเราเป็นสาย
เฮ้ย
support เวลาเรามองสีเขียวเราเราเรานึกถึงแบบเป็นการเออแจ่มใสไปแบบเป็นการ
มองแล้วสบายใจ
support คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสุดท้ายถ้า Ranger เป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนแก๊งเพื่อนมีอะไรอยากจะบอกพวกเขา
ครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนอย่างแรกเลยต้อนรับต้อนรับ Ranger ใหม่ในสองปีที่แล้ว คือแบบน่ารักมากอบอบอุ่นมาก แล้วก็ให้ skill ในการทำงานการเป็นพิธีกรมากขึ้น เราเห็นความสนุกสนานเราเห็นความจริงจังบวกเล่นในการเล่นเกม แล้วก็เห็นเป็นทีมเวิร์กของสกู Ranger ของเด็ก จี เอ็ม ที วี ที่แบบว่า เฮ้ย you ต้องชนะ ไม่เอาแพ้นะ มันรู้สึกว่า เฮ้ย เราแบบบางทีแบบเราแบบวันนี้เล่นๆละกันมี energy แต่พอเราเห็นเขาแบบมี energy แบบมาเว้ยเออรู้สึกเป็นทีมเวิร์กดีขอบคุณครับอืม
และนี่คือ Ranger เอิร์ธค่ะ สองปีแล้วเนาะกับการเป็น Ranger ของเรา
ครับ
ค่ะอยากให้พูดถึง Ranger มิกสั้นๆ
ผมว่าผมน่าจะเป็น Ranger ที่แพ้บ่อยที่สุด ในรายการนี้แล้วล่ะเอาจริงแล้วก็คงไม่มีใครที่จะมาล้มอัตราการแพ้ของผมได้ ถ้าเป็นในเกมก็คือมีร้อยแพ้ร้อย แล้วตอนที่เข้ามาครั้งแรกอ่ะมันจะมีตั๋วใช่ปะ จนจะจบแล้ว กูยังไม่ได้ใช้สักใบเลย กูก็คือโดนทำโทษมายาวนานมากยังไม่ได้เปลี่ยนเลย แต่ว่าโอเคแกโอเค
มีใครไหมที่ก่อนและหลังมาทำ Ranger เนี่ยรู้สึกว่าว้าวเซอร์ไพรส์มาก
คนที่เซอร์ไพรส์อ่ะ ก็คือเฟิร์สนะ เออจริงๆคือว่าผมคือผมมารู้จักไอ้เฟิร์สมานอนมานอนว่ะมาก่อนโอ้ยด้วยความที่รู้จักกันมานานแล้วก็เป็นเพื่อนกันอ่ะผมก็คือไม่เคยรู้นะว่าเฮ้ยแก skill พิธีกรแกมันเลิศเกิน เออแต่ว่าเขาจะเป็นสายแบบพิธีกรแบบ formal นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออเซอร์ไพรส์เนาะแล้วแบบพอความ formal มาอยู่ในรายการที่เป็นแบบเนี้ยมันเหมือนเขา outstanding ออกมาเออเออรู้สึกว่าแบบเออแล้วมันกลายเป็นว่า combination ระหว่างความ formal กับความแบบความไม่ formal อ่ะกลายเป็น blend กันแล้วมันสมบูรณ์แบบมากแล้วผมรู้สึกว่าพอได้ทำงานด้วยกันแล้วมันรู้สึก happy จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วแบบรุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆอ่ะ
จริงๆอ่ะทุกคนเลยแบบว่าที่ได้เจอได้เจอแบบบ่อยๆ แล้วได้ทำงานกันบ่อยมากคือพี่เลโอ ตอนเข้ามาแรกๆอ่ะผมเกงกีเดสเขามากเลยนะว่าแบบเราเห็นก็แบบสมัยอ่ะ บี โอ วาย อ่ะคุณบอยแบนด์เบอร์ใหญ่อ่ะบอยแบนด์เบอร์ใหญ่แล้วพอได้เข้ามาแล้วแบบได้ทำงานด้วยกันแล้วก็แบบเฮ้ยพี่แบบอย่างนี้เออแล้วแบบเขาก็เป็นพี่ที่ดีแล้วก็แบบคอยสอนงานพวกผมเออแล้วเขาเรียกผมหนูมิกทุกคำเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็น Ranger กับพี่เลโอครับ
แล้วสองปีนี้มีเรื่องไหนไหมที่รู้สึกว่าทำแล้วมันทะลุขีดจำกัดของตัวเอง
โอ้ยทุกเทป <laughs> ไม่คือเราอ่ะเอาจริงป่ะผมอ่ะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเว้ยเธอการ stretching การใช้ power ในร่างกายฉันมันน้อยมากอ่ะแล้วทุกเกมมันคือเกมที่ใช้ร่างกายอ่ะแล้วมันกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยแกขีดจำกัดแล้วก็มีเท่านี้แหละเราก็ทำเต็มที่ของเราแล้วอะไรเงี้ยผมสัญญาผมจะออกกำลังกายไปเรื่อยๆครับแล้ววันหนึ่งถ้าผมได้กลับมาผมจะสู้ให้ตายเลยฮะเออ
แล้วถ้าในขบวนการเรนเจอร์เป็นสีคิดว่าเราเป็นสีอะไรเพราะอะไร
ผมให้ผมเป็นสีเหลืองแล้วกันเออ เป็นสีที่เป็นตัวแทนของความสนุก
เออ
ความสดใสแล้วก็มันยังมีความมีพละกำลังอ่ะมันเป็นสีขั้วเดียวกับสีแดงอ่ะมันผมว่ามันเป็นสีที่น่าจะบ่งบอกในตัวความเป็น Ranger ของผมแล้วก็หลายๆคนนั่นแหละทุกคนก็เลยเลือกสีเหลืองขึ้นมาอะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่าเรนเจอร์เนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนกลุ่มเพื่อน
อืม
อยากจะบอกอะไรกับเรนเจอร์บ้าง
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณที่สอนงานเด็กคนหนึ่งแล้วกันเพราะผมก็คือเข้ามาใหม่แล้วเอาจริงการพิธีกรกับมิกมันก็เป็นอะไรที่ไกลตัวมากคือผมไม่ได้ไม่ได้ถนัดการเป็นพิธีกรแล้วทุกคนพยายามให้ผมได้พูดได้ลองทำได้แบบลองเล่นมุกอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ตลกหรอกแต่ว่าหน้าเราตลกไงเราเออโทษไม่ใช่บางทีอาจจะแบบแต่ทุกคนก็ cheer up เราแล้วก็แบบทุกคนก็ไม่เคยปล่อยให้ผมแบบเหงาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณครับแล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวัน Great Graduation ของเรานะครับแต่ว่าความสัมพันธ์แล้วก็ความทรงจำมันจะอยู่ในใจของผมไปเสมอครับ ขอบคุณครับ
Ranger.